เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชาวบ้าครั่งฟุตบอลไทยครับ แล้วมาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าจะมีข่าวอะไรที่สนใจบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ ละเอียดกันยิบเลยนะ ล่ามชนาธิปวิเคราะห์ ห้า ข้อทีมชาติไทยปิ้วคัดบอลโลกได้ยังไง โดยงานนี้ล่ามประจำตัวของเจ้าเจชนาธิปสรงกระสินธ์ออกมาวิเคราะห์ถึง ห้า ข้อเลยนะฮะ หลังทีมชาติไทยทำผลงานได้ไม่ดีในศึกคัดบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางที่ชังทิวาพลสังขพันธ์ล่ามประจำตัวของเจ้าเจชนาธิปสรงกระสินธ์ที่สโมสรคอนซาเลสโปโลในศึกเจลีกของญี่ปุ่นมองว่าช้างศึกทีมชาติไทยไปไม่ถึงฝันในศึกคัดบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ เพราะมีสไตล์การเล่นที่ไม่ชัดเจน โดยที่สั่งโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวมาว่าขอฝากแง่มุมในแง่ของคนทำบอลตัวเล็กๆคนหนึ่งก็แล้วกัน หลังจากตามทีมชาติ สาม เกม สไตล์บอลเล่น สี่สามสาม ถ้าเป็นทีมญี่ปุ่นคือมารินอส แต่ทำไมเราถึงเล่นกันไม่สนุกเท่ามารินอส ผมจะเล่าให้ฟัง เริ่มจากข้อที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน มารินอสเน้นการเล่นร่วมกันตั้งแต่ สอง หรือ สาม คนขึ้นไป ไม่เน้นเปลี่ยนแกน เน้นเล่นบอลเป็นฝั่ง พยายามใช้แบ็คคอยแทงเข้าแล้วก็ลึกๆนะฮะ แล้วก็อาศัยการประสานงานของ สี่ ตัวบน ในการทำโดยอาศัยบอลแบบหนึ่งจังหวะ ทำให้หลุดคู่แข่งได้ง่าย เพราะบอลมันไว ต่อมาข้อที่สอง คอนเซปต์ชัดเจนของทางมารินอสนั้น เน้นเข้าทำไว วิ่งไล่ตลอด และก็เล่นเร็วทุกจังหวะ ไม่ให้คู่แข่งแม้กระทั่งกินน้ำ หรือถ้าไม่ฟิตก็โดนอย่างแน่นอน ข้อที่สาม บอลคอนเซปต์ไม่ชัดเจน โดยสไตล์เซตบอลจากหลังก็ไม่ใช่ high press ก็ไม่ใช่ บอลตั้งรับรอสวนกลับก็ไม่ใช่ สรุปพอคอนเซปต์มันไม่ชัดเจน การเข้าทำที่ออกมาก็เน้นใช้หลัง หรือการโยนจากแดนหนึ่งหรือสองไปลุ้นเอาข้างหน้า แล้วก็ครอสเข้าทำ หรือรอลุ้นจากฟรีคิก เตะมุม ซึ่งเหล่านั้นไม่ได้มีนักเตะแบบนั้นเลยสักนิด แต่การจะขยับให้รู้ใจกันเหมือนมารินอสมันมาจากการสอนวิธีการขยับให้ได้ timing ที่เหมาะสม รวมไปถึงการขยับจังหวะเซตบอลหน้าแดน เพื่อแกะ pressing คู่แข่งให้ได้ง่ายที่สุด ขณะเจวันนี้มิชายังจับเจให้ขยับในจังหวะที่ถูกต้อง เพื่อให้ทุกอย่างมันสับ timing กันในทุกจังหวะที่บอลไปถึง ต่อมาข้อที่สี่ เท่าที่ผมดูหลายๆเกมนั้นนักบอลเรายังจับแล้วก็มองเพื่อน มันจะทำให้บอลไม่ไว และก็หลุดคู่แข่งได้ยาก ซึ่งการเล่นจังหวะเดียว หนึ่งสอง ไปเรื่อยๆนั้น มันต้องมาจากการซ้อมที่สอนการขยับช่วยกัน โดยไม่ทับตำแหน่งกัน โดยการซ้อมของทีมของผมเองนั้น ก็ยังเล่นระยะหลังครึ่งสนาม คือเล่น สิบ สิบ จังหวะเดียวทั้งสนาม ห้ามคืนตัวเดิม มันเลยทำให้นักบอลจังหวะที่ไม่มีบอลเองก็ตามต้องเก็บข้อมูลเพื่อนที่อยู่รอบด้านอยู่ตลอดเวลาผมอยากให้ทุกคนลองสังเกตเจในจังหวะที่บอลจากเพื่อนจ่ายมาถึงตัวเจจะขยับมองซ้ายขวาเพื่อตัดสินใจว่าทำอะไรต่อไปแต่เท่าที่ผมดูทีมชาติเราหลายคนยังมองบอลอย่างเดียวจับแล้วค่อยหาเพื่อนอีกครั้ง และข้อท้ายข้อที่ห้านะผมการเลือกใช้ผู้เล่นไม่เหมาะสมเพราะคอนเซปต์เราไม่ชัดเจนยกตัวอย่างทีมผมเนี่ยคอนเซปต์ง่ายๆเลยนะคือ High Pressing อาศัยจังหวะผิดพลาดของคู่แข่งและเคาน์เตอร์ให้ไวขณะที่การบิวอัพบอลก็ใช้วิธีการเซตแบบ สี่หนึ่ง หรือ สามต่อสอง ดังนั้นพอคอนเซปต์มันชัดเจนทีมผมก็ต้องการหลังและก็ประตูที่ลูกเท้าดีฟูลแบ็กก็ต้องฟิตเพราะขึ้นลงตลอดสรุปผมว่ารอบนี้ที่เราไม่สำเร็จจากคอนเซปต์ทีมที่ไม่ชัดเจน และก็รูปแบบการสอนที่ไม่ชัดเจนไม่รู้สิ่งเล็กเหล่านี้จะช่วยอะไรได้ไหมแต่ก็อยากจะให้ทุกคนมองภาพถึงการส่งบอลออกมานอกประเทศให้มากที่สุดนะเพราะการขาดเจอุ้มมุ้ยมันก็ส่งผลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว นี่นะผมก็เป็นห้าข้อที่ทางล่ามของอาชนาธิปนะฮะที่ชื่อว่าที่ชางคนนี้ได้มองเห็นทีมชาติไทยที่ขาดตกบกพร่องไปเพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปว่าเซนเซอากิระนิชิโนะถ้าได้อยู่ต่อทีมชาติไทยนั้นจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรและจะทำให้ไทยนั้นกลับเป็นทีมยิ่งใหญ่ได้ครั้งไหมต้องรอลุ้นกันก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ พวกคุณคือนักรบแฟนเวียดนามฉลองสุดเหวี่ยงหลังทีมสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบสองทีมคัดบอลโลกในครั้งนี้ โดยแฟนบอลเวียดนามแห่ฉลองสุดเหวี่ยงบนโลกโซเชียลร่วมยินดีกับทีมบ้านเกิดทะลุรอบสองทีมคัดบอลโลกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สวัสดีผู้เล่นมุ่งมั่นใจเกินร้อยจะทำได้ตามเป้าหมายพร้อมยกให้เป็นนักรบสีแดงหวังเป้าต่อไปอยากจะเห็นเวียดนามเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายที่กาตาร์ หลังจากทีมชาติเวียดนามภายใต้การคุมทีมของปัคฮังซอสามารถทะลุผ่านเข้าสู่รอบสิบสองทีมสุดท้ายศึกคัดบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียได้สำเร็จเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกของทีมโดยการทำผลงานจบอันดับสองของกลุ่ม จี ไม่ทั้งหมด สิบเจ็ด แต้มจากการลงเล่นทั้งหมด แปด นัดแถมเป็นชาติเดียวในทวีปอาเซียนที่ผ่านเข้ารอบที่สามในคัดบอลโลกในครั้งนี้กันอีกด้วยนะ โดยล่าสุดแฟนบอลเวียดนามแห่ฉลองกันอย่างสุดเหวี่ยงในโลกโซเชียลหลังที่ทางแฟนเพจเฟซบุ๊กหลักของทีมชาติเวียดนามได้ลงภาพแสดงความยินดีของทีมที่ผ่านสู่ รอบที่สามได้สำเร็จซึ่งถือเป็นการเข้ารอบครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดที่ไม่เคยได้ทำมาก่อนในอดีตกาลนั่นเองโดยแฟนบอลต่างก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวถึงความสำเร็จของทีมชาติในครั้งนี้ ทั้งนี้ยังมีเหล่าแฟนบอลบางส่วนที่อยากจะเห็นทีมชาติเวียดนามของพวกเขานั้นสามารถผ่านทะลุเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์อย่างไรก็ตามแฟนบอลยังแสดงความเห็นมาว่าถึงตรงนี้ขอให้นักฟุตบอลทุกคนทุ่มเทและก็ต่อสู้สุดกำลังในการคัดบอลโลกรอบสองทีมสุดท้ายในครั้งนี้ โดยแฟนบอลพร้อมส่งกำลังใจและก็เชียร์ทุกแมตช์ที่นักเตะเวียดนามลงการแข่งขันในครั้งนี้นั่นเองครับโอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้ระเบิดเถิดเทิงเขาเรียกว่าเวียดนาม fever จริงๆนะฮะไม่น่าเชื่อว่าเวียดนามจะมาได้ถึงขนาดนี้ ก็ถือว่างานนี้ก็ไปเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับถือว่าเป็นน้ำใจนักกีฬาเรารู้แพ้รู้ชนะและก็รู้ให้อภัยครั้งนี้ไม่ได้ครั้งหน้าเดี๋ยวเจอกันในรอบนี้ก็ปล่อยเวียดนามเขาไปเป็นตัวแทนของอาเซียนในครั้งนี้ก็แล้วกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ หนุ่มสถาพรเผยความในใจหลังจบภารกิจคัดบอลโลกในครั้งนี้โดยเจ้าหนุ่มสถาพรแดงสีแนวรับป้ายแดงทีมชาติไทยได้โพสต์ข้อความหลังเสร็จสิ้นภารกิจคัดบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเจ้าตัวได้เผยสิ่งที่เคยฝันเอาไว้ว่าสักวันจะมายืนจุดนี้ได้มาถึงแล้วพร้อมขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับเจ้าตัวในครั้งนี้ ควันหลงหลังจบการคัดบอลโลกโดยทีมชาติไทยลงสนามสามนัดผลเสมอหนึ่งนัดและก็แพ้สองนัดล่าสุดนักเตะอย่างทางสถาพรแดงสีได้เผยมาว่ามันคุ้มค่ากับการมาในครั้งนี้สิ่งที่เคยฝันเอาไว้ว่าสักวันหนึ่งจะมายืนจุดนี้ให้จงได้และวันนี้ผมก็ได้ทำตามความฝันของตนเองจากเด็กบ้านๆคนหนึ่งที่เดินตามความฝันถึงแม้มันจะช้าก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสเป็นไปได้จากเด็กน้อยที่เคยวิ่งเตะบอลกลางทุ่งนาตอนฝนตกเคยโดดเรียนนะฮะไปเตะบอลขอแค่มีคำว่าฟุตบอลถึงจะไกลแค่ไหนผมก็ไปไปด้วยความรักไปด้วยความสุขแล้วก็ต้องขอบคุณคนรอบข้างขอบคุณครอบครัวที่คอยเคียงข้างเสมอมา คอยให้กำลังใจตลอดนะถึงแม้จะมีล้มลุกคลุกคลานกันบ้างแต่ก็ช่วยกันประคับประคองจนมาถึงวันนี้ได้หน้าที่ไม่ได้หมดแค่นี้ผมยังต้องเดินหน้าต่อไปภูมิใจกับการมาในครั้งนี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เด็กๆบ้านๆคนคนนี้ โดยผลงานที่ผ่านมาของสถาพรแดงสีเคยค้าแข่งกับทางนอร์ทกรุงเทพตลาด เอฟ ซี นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี บุรีรัมย์การท่าเรือ เอฟ ซี ทรูแบงคอกมาแล้วโดยล่าสุดสถาพรแดงสีคนนี้เซ็นสัญญาร่วมทัพกับพญาไก่ชนหนองบัวพิช เอฟ ซี น้องใหม่ในศึกไทยลีกหนึ่งในฤดูกาลสองพันยี่สิบเอ็ดดีกรีแชมป์ไทยลีกสองในฤดูกาลสองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรเรียกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาถือว่ามาในจุดสูงสุดแล้วเป็นที่เรียบร้อย และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชาวบ้านครั่งฟุตบอลไทยครับ